สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมที่จะพาคุณไปสำรวจโลกแห่งยานยนต์ใหม่ๆอย่างใกล้ชิดผมคือ ชื่อคุณ และวันนี้เราจะพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงนั่นคือ Toyota Chaser ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่จะเปิดตัวในตลาดทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยมาเริ่มกันเลยครับ หากพูดถึงเชสเซอร์หลายคนอาจนึกถึงซีดานสปอร์ต สี่คูณสี่ หรือหลังคาแบบซีดานที่เคยเป็นที่นิยมในยุคก่อน แต่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก นี้โตโยต้าได้พลิกโฉมให้เชสเซอร์กลายเป็นซีดานพรีเมียมสุดโฉบเฉี่ยว ที่ผสานความสปอร์ตเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัย เอาละเรามาดูกันว่าคุณสมบัติเด่นมีอะไรบ้าง เริ่มจากภายนอกกันก่อนครับดีไซน์ของเชสเซอร์ สองพันยี่สิบหก มาในสไตล์ทันสมัยเรียบหรูแต่แฝงความดุดันกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงแปดเหลี่ยม ไฟหน้าเลดแบบแมทริกพร้อมไฟ Daytime Running Light ดี อาร์ แอล ที่ลากหางไปจนถึงกันชนหน้าทำให้มิติรถดูต่ำและกว้างขึ้น เสริมความโฉบเฉี่ยวด้วยเส้นสายด้านข้างที่เรียวลู่ลม และล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ที่ดูเข้มพร้อมยางสมรรถนะสูง ด้านหลังมีสปอยเลอร์หลังดีไซน์ในตัว Integrated Rear Spoiler ไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้ดูเชื่อมโยงกันทั้งสองฝั่ง พร้อมท่อไอเสียคู่ทรงรีให้ภาพรวมที่สปอร์ตและสมดุลสีตัวถังได้แก่สีขาวมุก สีเงินเมทัลลิก สีน้ำเงินเข้ม และสีดำด้านให้เลือกตามสไตล์ของแต่ละคน มาดูภายในกันบ้างเชสเซอร์ สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่เปิดประตูเข้าห้องโดยสาร ภายในตกแต่งด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง และวัสดุอ่อนสัมผัส soft touch บนแผงแดชบอร์ดเบาะคู่หน้าทรงสปอร์ตรองรับสรีระได้ดีเย็บตะเข็บตกแต่งด้วยด้ายสีตัด เข้ากับแผงประตูและคอนโซลกลางระบบความบันเทิงใหม่ล่าสุดหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพสูงลำโพง เจ บี แอล สิบสอง ตัวรวมถึงแอร์อัตโนมัติแบบแยกซีทหน้าหลัง และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เพื่อความสบายสูงสุดของทุกคนในรถ ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าไม่ทำให้ผิดหวังเชสเซอร์ สองพันยี่สิบหก ติดตั้ง Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเบรกป้องกันการชน Pre-Collision System ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน Lane Departure Alert พร้อมช่วยพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนอาการเหนื่อยของผู้ขับ Driver Attention Alert ระบบช่วยจอดอัจฉริยะและกล้องรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้คุณขับและจอดได้มั่นใจมากขึ้นทุกสถานการณ์ พูดถึงสมรรถนะเครื่องยนต์เชสเซอร์ สองพันยี่สิบหก มี สอง ตัวเลือกหลักได้แก่เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองจุดห้า ลิตรกำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่มาคู่กับระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์ วี เอส ซี หรือออปชั่นเครื่องยนต์ไฮบริด สองจุดศูนย์ ลิตร มอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมประมาณ สองร้อยยี่สิบ แรงม้าให้ความประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้น เหมาะทั้งขับในเมืองและเดินทางไกล พร้อมโหมดการขับหลายรูปแบบเช่น Eco Normal Sport และ Sport บวก เมื่อพูดถึงราคาในต่างประเทศคาดว่าจะอยู่ในช่วง สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไทยขึ้นกับออปชั่น แต่ถ้านำเข้าไทยและมีภาษีนำเข้า เบื้องต้นราคาน่าจะราว หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านบาท และอาจมีรุ่นประกอบในประเทศเพื่อให้ราคาดีกว่านี้ในอนาคต สรุปแล้ว Toyota Chaser สองพันยี่สิบหก เป็นรถซีดานพรีเมียมที่ผสมผสานความสปอร์ตและเทคโนโลยีอย่างลงตัว ทั้งดีไซน์ภายนอกภายในที่สดใหม่ระบบความปลอดภัยล้ำยุคสมรรถนะทั้งเบนซินเทอร์โบและไฮบริดที่ตอบโจทย์หลากหลายไลฟ์สไตล์ พร้อมฟีเจอร์อำนวยความสะดวกครบครัน เหมาะเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหารถใหม่ในปีหน้า หากคุณสนใจอยากให้ผมพาไปลองขับหรือสำรวจออปชันทีละรุ่นก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวอัปเดตรถใหม่ก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ